สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้คุณครูตุ๊กตา จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาสามัญประจำบ้าน ก่อนอื่นเลยเด็กๆมารู้จักกับความหมายของคำว่ายาสามัญประจำบ้าน ยาสามัญประจำบ้าน คือสิ่งที่ใช้บำบัด บรรเทา และรักษาอาการเจ็บป่วยของโรคต่างๆ ปัจจุบันมียาอยู่หลายชนิด ยกตัวอย่างเช่น ยาเม็ด ยาน้ำ ยาฉีด ยาอม หรือว่ายาทา ยาสามัญประจำบ้าน คือยาที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปพบแพทย์ ซึ่งเราควรจะมีติดไว้ในครอบครัว และสามารถหาซื้อได้จากร้านขายยาทั่วไป การเลือกซื้อยา ควรเลือกซื้อยาจากร้านที่มีเภสัชกรนะคะ จะทำให้ได้รับยาที่ถูกต้อง และทำให้เราทราบวิธีการใช้ยาที่ถูกวิธีด้วยค่ะ ปัจจุบันยาสามัญประจำบ้าน จะมีอยู่หลายรูปแบบ ยาเม็ด ยาน้ำ ครีม ซึ่งยาแต่ละชนิดเนี่ย แต่ละประเภทจะมีฉลากของยาสามัญประจำบ้าน เด็กๆควรจะรู้ว่าส่วนประกอบของฉลากยาสามัญประจำบ้านมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ฉลากจะต้องประกอบไปด้วย ชื่อยา และส่วนประกอบของยา
ชื่อยาจะประกอบไปด้วยชื่อทางการค้าของยา ยกตัวอย่างเช่น ซาร่า ไทลินอล ชื่อสามัญทางยา หรือชื่อทางเคมี ยกตัวอย่างเช่น ยาพาราเซตามอล
ข้อที่ 2 สรรพคุณ
สรรพคุณของยา บ่งบอกว่า ยาชนิดนี้ใช้บรรเทาอาการอะไร มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
ข้อที่ 3 ที่ฉลากยาจะต้องมีคำว่ายาสามัญประจำบ้าน ข้อที่ 4 ที่ฉลากยาจะต้องแสดงวัน เดือน ปี ที่ผลิตและวันหมดอายุของยา ข้อ 5 จะต้องบอกวิธีการใช้ยา ข้อ 6 จะต้องบอกชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตด้วยนะคะ ยาสามัญประจำบ้านแผนปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ นั่นก็คือ ยาใช้ภายนอก และยาใช้ภายใน ยาใช้ภายนอกเป็นยาที่ใช้เฉพาะบริเวณผิวหนัง หู ตา จมูก ห้ามนำไปรับประทานเด็ดขาดนะคะ ที่ฉลากยาจะมีตัวหนังสือสีแดงคำว่า ใช้เฉพาะภายนอก และห้ามนำไปรับประทานอยู่บนฉลากยาเสมอค่ะ ตัวอย่างของยาสามัญประจำบ้านที่ใช้รักษาเฉพาะภายนอก ที่เด็กๆควรรู้จัก วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปรู้จักยาใช้ภายนอกนั่นก็คือ ยาหม่องค่ะ สรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ วิงเวียนศีรษะ ใช้ทาบริเวณที่สัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อย ซึ่งปัจจุบันก็จะมีตัวยาคล้ายๆยาหม่องอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแซมบักก็สามารถใช้รักษาอาการวิงเวียนศีรษะ หรือใช้ทาบริเวณที่สัตว์มีพิษกัดต่อยได้ค่ะ ต่อมาคือแอลกอฮอล์ 70% สรรพคุณใช้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค โดยเราจะใช้เช็ดรอบๆบาดแผล และในปัจจุบันยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งแอลกอฮอล์ 70% ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ข้อแนะนำในการเลือกใช้และการเก็บรักษาแอลกอฮอล์ 70% ข้อแรก ในประเทศไทยกำหนดให้แอลกอฮอล์ที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโควิด-19 จะต้องมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อย่างน้อย70%ข้อ 2 การเลือกใช้เจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีฉลากติดไว้ชัดเจน ไม่หมดอายุ เมื่อเปิดใช้แล้วจะต้องมีกลิ่นเฉพาะของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ข้อ 3 ควรบีบเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ลงในฝ่ามือ แล้วลูบให้ทั่วฝ่ามือหรือหลังมือ และนิ้วมือของเรา หลังจากนั้นทิ้งไว้ 20-30 วินาที จนกว่าแอลกอฮอล์จะระเหยแห้งไป ข้อ 4 เก็บรักษาเจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ ไว้ในอุณหภูมิปกติ โดยปิดฝาภาชนะให้สนิทเพื่อป้องกันแอลกอฮอล์ระเหย ต่อมาคือยาใส่แผลสด ยาใส่แผลสดยกตัวอย่างเช่น ทิงเจอร์ใส่แผลสด ยาเหลือง ยาเหล่านี้มีสรรพคุณคือ ใช้ใส่แผลสดและแผลเปื่อยเรื้อรัง ยกตัวอย่างเช่น แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก ยาล้างแผล เป็นยาที่ใช้สำหรับทำความสะอาดแผล หรือรักษาบาดแผลที่ผิวหนังในเบื้องต้น ก่อนที่จะใช้ยาเช็ดแผลหรือยาใส่แผล เพื่อทำการรักษาและปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนะคะ การล้างแผลมีประโยชน์คือ 1. ใช้ชะล้างเชื้อโรค รวมทั้งสิ่งสกปรกที่อาจปนเปื้อนอยู่ที่แผลให้หลุดออกไป เช่น กรณีบาดแผลที่ถลอกจากการหกล้ม ซึ่งมักจะมีเศษดิน เศษหิน หรือสิ่งสกปรกปนเปื้อน ข้อ 2 ใช้ชะล้างสะเก็ดแผลให้หลุดออกไป เช่นแผลพุพอง ข้อ 3 ช่วยให้เนื้อเยื่อรอบๆแผลอ่อนตัวลง ทำให้น้ำยาเข้าไปทำความสะอาดได้ดีขึ้น ข้อ 4 ช่วยให้ยาที่ใช้ทาฆ่าเชื้อโรคในขั้นตอนต่อไป ถูกดูดซึมได้ดีขึ้น สามารถฆ่าหรือทำลายเชื้อโรคได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 5 ช่วยลดปริมาณเชื้อ และลดอาการอักเสบจากการติดเชื้อ มีผลช่วยทำให้แผล หรือบาดแผลหายไวขึ้น ยาสามัญประจำบ้านตัวต่อมาที่เด็กๆควรรู้จักนั่นก็คือคาลาไมน์ สรรพคุณของคาลาไมน์ เป็นยาน้ำแขวนตะกอน แป้งน้ำสีชมพู ใช้บรรเทาอาการคันตามบริเวณผิวหนัง เช่น ผดผื่นคัน ลมพิษ เป็นผื่น แพ้ หรือว่าเป็นอีสุกอีใสค่ะ คาลาไมน์เป็นยาที่ปลอดภัย สามารถใช้ในหญิงที่ตั้งครรภ์ได้นะคะ ใช้งานง่าย และมักไม่มีผลข้างเคียง ประชาชนทั่วไป มักซื้อยาคาลาไมน์นี้เก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านค่ะ สามารถหยิบใช้ได้เมื่อจำเป็น ซึ่งยานี้ก็จะมีจำหน่ายทั่วไปตามร้านขายยา รวมถึงมีใช้ในโรงพยาบาลทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ทั่วประเทศค่ะ คำแนะนำในการใช้คาลาไมน์ ข้อที่ 1 คาลาไมน์เป็นยาใช้ภายนอกห้ามนำมารับประทาน ข้อที่ 2 ให้เขย่าขวดก่อนใช้ยานี้ทุกครั้ง ข้อ 3 การทายาซ้ำในครั้งถัดไป ให้ล้างยาที่ติดอยู่ที่ผิวหนังออกก่อน ข้อที่ 4 หลีกเลี่ยงไม่ให้ยาสัมผัสกับดวงตา หรือเนื้อเยื่ออ่อนของร่างกาย ต่อมา ยาสามัญประจำบ้านที่เป็นยาใช้ภายใน ยาใช้ภายใน เป็นยาที่ใช้รับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ยกตัวอย่างเช่น ยาลดไข้ ยาแก้ไอ ยาแก้ปวดท้อง ที่ฉลากจะมีตัวหนังสือสีน้ำเงินหรือสีดำ เขียนไว้ว่า ยาใช้ภายใน ยาใช้ภายในที่เด็กๆควรรู้จัก ยกตัวอย่างเช่น ยาธาตุน้ำแดง สรรพคุณของยาธาตุน้ำแดง บรรเทาอาการปวดท้อง เนื่องจากจุดเสียด ท้องอืด ท้องเฟ้อ ส่วนยาธาตุน้ำขาว เหมาะกับคนที่มีอาการท้องเสีย ที่เกิดจากการติดเชื้อ หรือจากสารพิษของเชื้อโรคที่ไม่รุนแรง แล้วมีอาการปวดท้อง แต่ไม่ใช่ยาลดกรดนะคะ ยาสามัญประจำบ้านตัวต่อมานั่นก็คือ ผงน้ำตาลเกลือแร่ คือสารที่ช่วยทดแทนการสูญเสียเกลือแร่ มีสรรพคุณในการช่วยเพิ่มพลังงานเกลือแร่และน้ำในร่างกาย รวมทั้งป้องกันความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นจากการสูญเสียน้ำ และเกลือแร่ จากอาการท้องเสียและอาเจียน หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ยาสามัญประจำบ้านตัวต่อมานั่นก็คือ ยาพาราเซตามอล หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่ายาพารา จัดเป็นยาสามัญประจำบ้านที่มีแทบทุกบ้านเลยนะคะ เพื่อใช้ลดอาการไข้ บรรเทาอาการเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลาง เช่นอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยจากไข้หวัด ปวดฟัน ปวดประจำเดือน ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ปวดจากข้อเสื่อม เป็นยาที่สามารถซื้อได้ง่าย ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ แต่ถ้าหากใช้ไม่ถูกต้อง ผิดขนาด ผิดวิธี ก็สามารถก่อให้เกิดโทษและอันตรายต่อร่างกายได้ พาราเซตามอล เป็นยาที่สามารถจำหน่ายได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งแพทย์ มีฤทธิ์แก้ปวดและลดไข้ค่ะ ยาสามัญประจำบ้านตัวต่อมานั่นก็คือยาแก้ไอ เป็นยาระงับอาการไอที่ใช้กันมานาน เหมาะสำหรับอาการไอแห้ง โดยเป็นยาน้ำที่ประกอบไปด้วยตัวยาหลายชนิด มีตัวยาที่สำคัญในการระงับการไอ ขับเสมหะ และช่วยทำให้ชุ่มคอ นิยมใช้จิบครั้งละประมาณ 1-2 ช้อนชาเมื่อมีอาการไอค่ะ คำแนะนำในการใช้ยาสามัญประจำบ้าน เมื่อเกิดการเจ็บป่วย ควรปฏิบัติตามคำแนะนำในการใช้ยาอย่างเคร่งครัด ซึ่งมีวิธีการปฏิบัติตนดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 บอกคุณพ่อ คุณแม่ ผู้ปกครองให้หยิบยาให้รับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ข้อที่ 2 รับประทานยาตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ตามชนิดของยา ข้อ 3 ใช้ยาสามัญประจำบ้านเมื่อมีความจำเป็น หรือเกิดความเจ็บป่วยขึ้นเท่านั้น ข้อ 4 รับประทานยาตามขนาด หรือปริมาณที่กำหนดไว้บนฉลากของยา เป็นอย่างไรกันบ้างคะเรื่องยาสามัญประจำบ้าน เด็กๆได้รู้ว่ายาแต่ละตัวมีสรรพคุณอย่างไรบ้าง วิธีการใช้ใช้งานอย่างไร แต่ที่สำคัญนะคะ ถ้าเด็กๆป่วย เด็กๆไม่ควรหยิบยามารับประทานเองนะคะ นอกจากนี้เด็กๆยังสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้เรื่องยาสามัญประจำบ้าน
ใบสรุปความรู้ เรื่อง ยาสามัญประจำบ้าน
เมื่อเด็กๆศึกษาเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบกิจกรรมมาส่งคุณครูตุ๊กตาด้วยนะคะ
ใบกิจกรรม เรื่องยาสามัญประจำบ้าน คำชี้แจง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ ยาสามัญประจำบ้าน และสรรพคุณของยาให้ถูกต้อง หากนักเรียนคนใดไม่สะดวกพริ้นใบกิจกรรม นักเรียนสามารถเขียนลงในกระดาษ A4 หรือสมุด โดยเขียนหัวข้อตามที่กำหนดไว้
บทเรียนนี้จบเพียงเท่านี้ แล้วไว้พบกันใหม่บทเรียนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ